สวัสดีค่ะ พบกับไออีกแล้วนะคะ มาเจอ อี พี นี้บอกเลยว่าเน้นค่างวดถูก เน้นโปรโมชั่นแรง แถมเบาะหนังให้อีกค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้น้องไออยู่กับเจ้าตัว Next Gen Ranger นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้มี สอง รุ่นนะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ บอกเลยเหมือนกันหมด แตกต่างแค่ หนึ่ง ราคา สอง เกียร์ค่ะอ่าแล้วก็การทำงานที่แตกต่างกันก็คือระบบการสตาร์ทด้วยมือถือนั่นเอง ตัวสตาร์ทด้วยมือถือนะคะ จะทำได้เฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ เกียร์ธรรมดาทำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะอ่าตัวนี้น้องอายนะคะก็จะพามาดูรอบคันแบบคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าอยากเจาะลึกนะคะ อยากทดลองขับนะคะ มาหาน้องอายที่โชว์รูมนะคะ หรือนัดคิวกันก่อนนะคะ บอกเลยว่าคิวเยอะมาก แต่จัดคิวได้ลงตัวทีเดียวเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ก็นะคะตัวนี้นะคะราคาย่อมเยาลดราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาท แต่สิ่งที่เขาที่ได้มาบอกเลยว่าคุ้ม หนึ่งล้านแน่นอนค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือผ่อนค่างวดนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าอันนี้เป็นส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะคุณลูกค้า แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มีนะคะ ผ่อนค่างวดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อยากพาไปดูตัวรถรอบคันดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรได้บ้างนะคะ ไปกันเลย ตัวรถนะคะมากับรถนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ รุ่นนี้เป็นโทโบเดี่ยวนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ราคา ไม่ถึงล้าน มีตัว keyless นะคะ เวลาเราล็อกนะคะ กดล็อกเพียงปลายนิ้วของเรานะคะ กระจกด้านข้างของเราก็จะพับไปด้วยนะคะ เวลาเปิดล็อกนะคะ ก็เพียงใช้นิ้วของเราเปิดล็อกปกติอย่างนี้เลยค่ะ สะดวกสบายกว่าเดิมเยอะนะคะ แล้วก็บันไดด้านล่างนะคะ ก็รับน้ำหนักเป็นร้อยโลได้เลยค่ะ คนอ้วนคนตัวใหญ่คนตัวเล็กขึ้นง่ายนะคะ ตัวนี้อ่าส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะกระบะ liner แถมให้นะ แต่จากตัวรถเลย รถถ้ามาจากโรงงานบอกเลยคุณลูกค้า รถถ้ามาจากโรงงานจะไม่มีกระบะ liner มานะคะอ่าแต่ความโดดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ กระบะใหญ่ลึกกว้างนะคะ ขนได้เยอะเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ถ้าเราจะมี moment ในการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ อย่าใส่ roll bar บอกเลยว่าไม่มีปัญหากับเจ้าตัวกระบะ liner แน่นอน ไม่เกิดความเสียหายเบื่อ เบื่อเราก็ถอดออก อยากใส่แล้วก็กลับมาใส่เหมือนเดิม liner ก็ไม่เสียหาย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสบายมากค่ะ จากตัวเก่าจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์เนาะตัวใหม่จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะพร้อมไฟเบรกบอกเลยว่าไฟเบรกดวงที่สามดวงนี้ค่ะบอกเลยว่า โอเคมากจากปกติอยู่ด้านจากด้านบนไฟเบรกดวงที่สามนะคะก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อการใช้งานของเรานั่นเองเวลาเราขนไม้ขนเหล็กขนอะไรค่ะตัวนี้มีไฟเบรกให้ความแสงสว่างเวลาเดินทางเวลากลางคืนนะคะแล้วก็ด้านหลังก็เวลาขึ้นลงก็ไม่ต้องไปเหยียบล้อแม็กให้ล้อแม็กเป็นรอยนะคะไม่ต้องให้ตัวรถมีการขีดข่วนก็มีตัวนี้ค่ะขึ้นเหยียบขึ้นกระบะขึ้นรถสะดวกสบายขึ้นเลยค่ะตัวนี้ส่วนภายในนะคะก็จะมีความกว้างการนั่งสะดวกสบายมากขึ้นนะคะส่วนเบาะนะคะคุณลูกค้าเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะแต่วันนี้ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบเบาะผ้ากำมะหยี่เดี๋ยวน้องอายจัดโปรโมชั่นค่ะออกรถแถม เบาะหนังไปให้เลยค่ะแถมด้วยเบาะหนังถ้าคุณลูกค้าอยากได้เบาะหนังอยากได้กล้องมองหลังนะคะอยากได้กระจังหน้าหรือของแถมอีกมากมายโทรหาน้องอายได้ทุกโปรโมชั่นค่ะของแถมเยอะค่ะเน้นชิ้นใหญ่เท่านั้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าเจ้าตัว Next Gen Ranger XLT นะคะค่าตัวราคาตั้งแต่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเกียร์ออโต้ชอบรุ่นไหนสไตล์ไหนส่วนของแถมบอกเลยน้องอายจัดเต็มออกรถตอนนี้แถมเบาะหนังแถมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังแถมกระจังหน้าและอื่นๆอีกมากมายอยากได้โปรโมชั่นอยากได้เงื่อนไขอยากสอบถามอยากทดลองขับโทรหาน้องอายนะคะเบอร์โทรศัพท์น้องอายนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะคะน้องอายคนเดิมพร้อมบริการนะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามนะคะช่องทางเพจของฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลและช่องทาง YouTube นะคะสนใจสอบถามน้องอายเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะว่าต้องการติดต่อน้องอายน้องอายยินดีพร้อมให้บริการนะคะวันนี้น้องอายขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกับน้องอายฝากติดตามคลิปหน้าของน้องอายนะคะบอกเลยว่าคลิปต่อไปของน้องอายไม่ธรรมดาเหมือนเดิมและก็ต้องล้ำสมัยต้องแถมเยอะกว่าเดิมแล้วก็คุ้มค่าสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะวันนี้น้องอายขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย